ยูกิ ยูกิไปเลย ยูกิไปเลย ไหวไหมเธอเฮ้ย ใช้ได้เลย <laughs> ยูกิสู้ๆ <laughs> ยูกิไม่ได้ ยูกิ ใช้ได้เลย โอ้ย หนูใส่แว่นไปเลยไม่ดีเหรอ อ้าวค่อยๆไปค่อยๆไป เก่งมาก ขี่สู้ๆ ไอ้ขี่ไปเลย
มันยากมากเอ็งบีระวังฉลามนะ
สวัสดีค่ะ
ไปไม่ถึงจับเลย ไปไม่ได้ เอาบีเลย ระวังฉลามมีฉลามมันดำน้ำมาแล้วระวังนะทุกคน
เดี๋ยวขี่มาเลย ไปเลย
โอ้โหเก่งจังเลยแล้วเมื่อไหร่จะมาได้
เดี๋ยวขี่ข้ามมาเลย
มาเลย มานะมาตามแม่มาตามแม่มา
คุณพ่อยืนข้างๆนะคุณขึ้นเองนะ
อ่าดำน้ำสำลักน้ำไม่เป็นไรค่ะลูก
แล้วพ่อไปถีบพลิกถีบเอง
เขาไม่ได้ถีบเขาตีขาโอ้โห ยูกิ
ยูกิมาต่อเลย ได้เลยลูกทำแบบเดิมทำแบบเดิม ยูกิทำแบบเดิมทำแบบเดิม เดี๋ยวฟ้ารออยู่ อ่าไปเลย
แม่อุ้มหนูนะ เก่งมากค่ะลูก ได้ค่ะ หนูก็ดกแว่นกันนะเองได้ไหมคะหรืออ่ะแม่จับไว้เก่งไหมโอ้เห็นไหมล่ะ
ทำไมทำ
เก่งมากไปเดี๋ยว
อ่ะอยู่รอตรงนี้ก่อนรอตรงนี้ก่อนรอป้ามาก่อน รอมาแม่กับป้ามาก่อน
จะให้
ยุกิแล้วหนูคลานไปแบบมาม้าเนี่ยคลานสีขาวเนี่ยไปถึงตรงนี้เลย
หน่อยได้ไหม
ป้ามาแล้วยูกิดูป้า
เอาไหม เอาปะ
ยูกิดูป้าป้าจะรอดไหม
แต่ไม่เป็นไรหนู
อ่ะ
ขึ้นมาเองได้
โอเค
อ้าวผ่านผ่านด่านที่หนึ่งผ่านแล้ว ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวป๊าป๊าหนูเกาะมันตรงนี้ค่อยๆคานค่อยๆคาน
ค่อยคลานหนูทำได้
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ป๊าป๊าอยู่นี่ไม่ต้องกลัว อ่าผ่านแล้ว
ห่วงคลานไปถึงสีน้ำเงินเลย
อ่ะจับไว้จับไว้
เลยง่ายกว่า
อ่ะอ่ะยูกิอ่า
อ่ะป้าไปก่อนกันจัด
อ่ะ อ่ะป้าไปก่อนป้าจะรอดไหม อ่ะ ป้ารอด อ่ะ ยูกิไป
นั่งไปถือคานดิฮะ
ยูกิมาเลยมายูกิมาเลยป๊าป๊าข้างหน้าอย่างเดียวเก่งมาก
ใช่ชัดเนี่ยคานสบายมาก
อ่าผ่านแล้ว มาทางฝั่งนี้นะเออ
เนี่ยจะอยู่อันนี้เก่ง อ่ากายระวัง ระวังนะเดี๋ยวรอน้องไปก่อน
โอเค อยากลองโหนไหมเธอ
ไปที่โรงแรมเนี่ย
โอ้ยกว่าจะเรียนท่ากบอีกนะลูก ไปเลยเก่งมากลูกหนูผ่านครบทุกด่านแล้ว
มาลงแล้วนะ ยืนถึงแล้วใช่ไหมเนี่ย
ถึงถึง
ถึงแล้วใช่ไหม
หนูไม่ถึงลูก
หนูยังไม่ถึงลูก
เอาไป ไปเลย ไปเลยเดี๋ยวขึ้นไปยืนบนนู้นแล้วกระโดดลงหาพ่อข้างล่างเลยนะไม่ต้องกลัว ไปเลย นะ ดอทอันนี้ยืนนะเดินเองอันนี้ไม่นั่งแล้วยืนยืนก่อน อ่ะจับมือพ่อจับมือพ่อ จับมือจับมือยืนเลยยืนยืนตรงตรงยืนตรงตรงยืนตรงตรงก่อน ไปเลยขึ้นไปเลยไปเลยมามา
อ้าวรอก่อนรอก่อนรอทุกคนก่อนจะว่าจะได้ถ่ายไปค่อยๆถ่ายไป
นี่คือจับจอดตัวไปครับเลย
คานลงคาน
เดี๋ยว
ผ่านไปทีละคนมะ
เพื่อนกินข้าวอยู่ ก็ป้าบอกว่าอย่าเพิ่งรีบลงมันก็บอกจะลง
โอเค
เก่งมาก ฮะเก่งมาก เยี่ยมเลย ไป ไปเดิน
ไปเลยโอเคไปเลยว่าจะถ่ายวิดีโอ
คุณเดี๋ยวรอน้องมาก่อนลูกรอนั้นก่อน ไปแล้ว
รอน้องก่อนลูก
เก่งมากเดี๋ยวรอป้ากับรอมาม่าก่อนนะ อ่าเก่งมาก
สุดไถไป บนบนหน่อยจะได้ไม่ลื่น
อย่ารอป้าก่อนยุกิ
เนี่ยบนบนตรงเนี้ย ตูดไถมาบนบนจะได้ไม่เลื่อน เนี่ยฉันไม่สามารถขึ้นไปยืนบนนี้ได้อ่ะ บนบน
ยุกิป้าท่าทางจะ <laughs> กี่รอป้าก่อน
ตูดไถมาบนบนจะได้ไม่เลื่อน
ปูนใจเย็นๆตกน้ำอีกแล้ว
มันขึ้นมายืนไม่ได้อ่ะ
ปูน
หันหลังสิ
คุณระวังหน่อยดิอยากตกน้ำ
กี่ตรงนี้หมอดีที่เดินเดิน
ยุกิดูป้าด้วย
ป๊าป๊าได้ไหมอ่ะลงลงไปข้างล่าง
มาเลย
ป้าหนูอยากลงไปข้างล่าง
แป๊บนึงนะ
ได้ไหม
อยากลงเหรอ
ใช่อยากลงไปดู จิ๋มลงแล้ว
ดูกล้อง
ดูกล้องดีกว่า
เฮ้ยป้าแขนแข็งแรงอยู่
เออแข็งแข็งแรงมาก
หนูกำลังว่ายไปดูป้ากับมาม่าอยู่
ฉันว่าเท้าฉันลื่นเปล่าวะ ต้องไฟสูดหน่อยจะได้เอาห่างนะจากป้าหน่อย ยุกิระวังป้า ป้าก็กลัวเหมือนกัน
มาแล้วกัน
อันนี้ต้องคลาน
วันนี้ก็หล่นครับ บ้านสไลเดอร์ไหม
ถ้าป้าถึงท้ายมันเป็นอะไร ถ้าป้าถึงป้าน่าจะสไลเดอร์นะ อันสุดท้ายเป็นอะไรอ่ะ สไลเดอร์ลงน้ำไป
สไลเดอร์
หรอ
อามาดูกันสไลเดอร์
จะฝาก เป็น ยูกิระวังนะคะ มามาผู้น่าสงสาร ลูกตาลยืนถึงแล้วตรงนี้เรายืนถึงแล้ว ยืนถึงแล้ว ยืนถึงแล้ว
ไม่ไปหรอก
อ่า
แกนนั้นแบบน้องคนนั้นอะ
ไปแล้วครับมาม่าอายุกิว่ายตามไปเลย
หนูจะถึงไหมอ่ะ
ถึงหนูใส่ชูชีพอยู่แล้ว ทำไมไม่วนไปด้านนี้เนี่ย จะได้ถ่ายรูป
เออ โอ้ยหนูจะยังไม่ถึง
หนูยืนไม่ถึงอยู่แล้วตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
เอ้ยเอาป้าเอาป้ามันจะจมแล้ว
ป๊าป๊าว่ายไปได้เร็วป๊านี่เห็นไหมป๊าป๊าแค่ป๊าป๊าว่ายน้ำเก่งมากป๊าบอกให้กี่มันไม่ต้องกลัวป๊าป๊าหรอก โอ้โห
มามามาต้องโหนนะเฮ้ย
ไอ้เอ้ยเดี๋ยวก่อนขอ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 ไปดูหน่อย
มามานี่ดิ มาดูมามาโหน
เออจะรอดหรือไม่ติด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 
ให้มาโหนเหรอมากลัวล่วงอ่ะ
ไม่เป็นไรเพราะว่ามามาโยนถึง
ไม่ถึง
อืม
อ่ะอ่ะไปด้านข้างอ่ะมาด้านข้างมาด้านข้าง
มาข้างล่างมาข้าง
<laughs> ดูมามาทุลักทุเลมาก
ด่านนี้ง่ายนะอันหนูทำได้ เอาไหม แต่หนูไม่เอาแล้วเนี่ย เฮ้ยไปแล้วที่นม
มาไม่ ไม่ไม่
หนูก็อยู่นะนะอยู่นะนะ นะนะ นะนะ
นะนะให้โยกิลูกทักทายเจ้าโยกิหน่อยจะอยู่ขึ้นตรงนี้เลยไหมแล้วมาปีนตรงนี้ไหม
อุ้ยทำไมเหมือนฝ้าขึ้น เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงลูก ยูกิมาเลย แป๊บเดียวแป๊บเดียว รอ